สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะปลดล็อกตะเกียงอัปเดตในเกม Yokai Maze กันนะครับ ในรอบนี้จะอยู่ในโซน map หลักเลยครับผม ตรง main maze เลยนะ ตะเกียงที่มาใหม่ครับ คือตะเกียงที่เป็นรูปทรงนาฬิกา วิธีการได้รับครับ คุณผู้ชมจะต้องตามหาให้ครบทั้ง 9 อันเลยนะครับ เริ่มจากอันแรกก่อน ตรงนี้ครับให้กดตัว C นะ ไม่ได้ตัว E สำหรับคนที่เล่นในคอมพิวเตอร์เนาะ แล้วผมก็จะเก็บดาบไปด้วยเลย เพราะว่าผมได้ข้อมูลมาจากคุณผู้ชมครับ ว่าสามารถที่จะเก็บดาบได้ทั้ง 6 เล่มไปวางทีเดียวเลยก็ได้ ผมจะเบี่ยงขวาไปก่อน ตอนนี้ผมยังพอจำ map ต่างๆได้อยู่ ปึ๊บ 1 อันกับนาฬิกา1นะครับ เบี่ยงขวาไปต่อ จุดเสี่ยง มา ขอแอบก่อนปึ๊บ ตรงนี้จะมีอันนึงนะครับ ปึ๊บ 2 อันแล้ว เบี่ยงขวาไปต่อเลย นี่เป็นห้องโถงเนาะ ถ้าเป็นโหมดธรรมดา safe zone มีให้ทุกจุดเลยนะครับ จุดไหนแล้วนี่ เดี๋ยวก่อน ทางขวา โอเค แอบเนียนๆ ถ้าพลาดคือจะต้องมาเก็บใหม่นะครับ ถ้าเล่น step เก็บดาบทุกอันมาวาง สดไปเลยครับ ปึ๊บ กดนาฬิกา cooldown ไว้อยู่ครับ เดี๋ยวไปฝั่งหนึ่งก่อน ตรงนี้อีกอันหนึ่งครับผม ปึ๊บ เก็บดาบด้านใน กลับทางเดิมเลยนะครับ
Run.
เอ้ย อยา สตามิน่า ตัวอันตรายเหมือนเดิมครับซามะ แนะนำว่าอย่าจุกดีกว่าอันตรายจริงๆ เบี่ยงขวาไปต่อ ตรงนี้เคลียร์หมดแล้ว ให้ชิดขอบไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงทางออกหนึ่ง ตรงนี้มี safe zone จำได้ แอบไปเลย มีคนต่างชาติมาด้วย รู้สึกว่าเป็นคนไทยนะดูจากเสื้อเมื่อกี้ เดี๋ยวมาเก็บก่อน เอ้า ทางออกจะมีอยู่อันนึงครับผม ตรงนี้ ปึ๊บ เบี่ยงขวา มาห้องเชื่อมโยงนะครับตรงนี้สามารถมุดท่อไปได้ อันนี้คือให้คุณผู้ชมได้ดูทั้งเส้นทางดาบแล้วก็นาฬิกาเลยนะครับ
โอเค
เพราะว่าถ้าเก็บนาฬิกาอย่างเดียวมันน่าจะเร็วไปเนาะเฮ้ย ตามมาครับผม ตรงนี้จะมีอันหนึ่งเดี๋ยวแอบก่อน ปึ๊บ เคลียร์ เดี๋ยวดาบสองเว้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย สิวเฉียดครับผมช็อตเมื่อกี้คือ lucky มากๆ ทางสะดวกแล้วนะ รอบมาสักพักเลย โอ้ย ไม่แปลกครับ เพราะว่าตัวละครตั้ง6ตัวเลย ตอนนี้ตัวละครซ้อนกัน หาที่แอบก่อน ตรงนี้1อันครับ มีนาฬิกาให้เก็บ ปึ๊บ แล้วก็ดาบ จุดซ่อน เหมือนจะอยู่กลางแมปด้วยนะครับ อันหนึ่ง แล้วก็อีมุมนี้ได้ครับผม ดันกันอีกแล้ว อย่าวนก็พอ
Hello.
ตัวละครยูมะนะครับ โอ้ยตัวจริงเสียงจริงชนกันอีกแล้ว ฟึบ ตอนนี้ไม่รู้เก็บไปกี่อันแล้ว เสียงซามามาแต่ไกลเลยครับ มันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ชวิงนิดนึงครับผม น่าจะครบแล้วนะครับ คิดว่า มีดาบแล้วก็นาฬิกาให้กดปึ๊บ ครบไหม โอเคครับผม รอให้เวลาหมดเลยครับ ใช้เวลาประมาณ1นาทีครับ รอให้เข็มนาฬิกาวนรอบให้ครบเลยนะ
Run.
อย่าพลาดเลยนะ อุตส่าห์เก็บดาบมาตั้งนาน ถ้าพลาดก็ไม่เป็นไรนะครับ หลักๆผมจะพาคุณผู้ชมมาเก็บนาฬิกาเฉยๆ ไปเร็ว เว้ย สงสัยต้องรอวาร์ปแล้วล่ะ ไปกลาง จุดเสี่ยง อุ้ย ปุ๊บเกือบครับคนเมื่อกี้ อ่ะลองวางดู ฟรึบ perfect โอ้โห จังหวะเป๊ะมากๆเลยครับผม ได้ทั้งเปิดวาร์ปแล้วก็วาร์ปมาเก็บของพอดี เรียบร้อยครับ เท่านี้คุณผู้ชมก็ได้ตะเกียงอัปเดตเลยครับ เป็นรูปทรงนาฬิกาครับผม สามารถใช้งานได้เลยครับ จะเป็นแสงสีฟ้าโดยรอบครับ อันนี้ลักษณะมันจะออกข้างนิดนึงนะ เดี๋ยวไปดูเวอร์ชั่นเต็มตัวในโซน game mode เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นตะเกียงรูปทรงนาฬิกา อันนี้จะเน้นดีไซน์มากกว่าการใช้งานเนาะ แบบเท่ๆเลย คุณผู้ชมสนใจมาลองเล่นกันได้ ไว้เราดูกันต่อในอัปเดตต่อไปของเกม Yokai Maze ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ